ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEVELIAN สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด บางตัวก็ดูน่ากลัวมากๆ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าการที่สิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างจะเกิดการกลายพันธุ์นั้น เป็นอะไรที่เกิดขึ้นค่อนข้างยาก นั่นแปลว่าสิ่งมีชีวิตที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้นั้น เป็นหนึ่งในส่วนน้อยที่หาชมได้ยาก โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 ลูกควายผิวจระเข้มาเริ่มต้นกับเรื่องราวของสัตว์ประหลาดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกันก่อน ความแปลกประหลาดของลูกควายตัวนี้ก็คือมีผิวหนังที่เป็นเกล็ดสีดำคล้ายกับจระเข้มันออกมาลืมตาดูโลกได้เพียงไม่นานก็ตายลงไป โดยที่เจ้าของควายได้บอกไว้ว่า แม่ควายได้ตกลูกออกมาเป็นลูกแฝดโดยเจ้าควายประหลาดตัวนี้ออกมาเป็นตัวที่2ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆแน่นอน อันดับที่ 9 แมวสองหัว นี่คือแมวที่เกิดมาพร้อมอาการผิดปกติในส่วนของกะโหลกศีรษะ ซึ่งถือว่าเป็นประเภทที่หาได้ยากมากที่สุด ที่สิ่งมีชีวิต 2 ตัวจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันบน 2 ใบหน้า ภายใต้กะโหลกอันเดียวกัน มันมีตา 3 ดวง ซึ่งสัตวแพทย์ได้พบว่าดวงตาตรงกลางนั้นมีไว้ก็เหมือนไม่มี คือไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรได้ นอกจากนี้ใบหน้าของแมวตัวทางด้านขวายังพิการที่ขากรรไกรอีกด้วย สัตวแพทย์และเจ้าของจึงไม่มีทางเลือกที่จะต้องฉีดยาเพื่อให้มันตาย เพื่อลดความทรมานจากการใช้ชีวิตกับร่างกายที่ไม่สมประกอบของมันนั่นเอง อันดับที่ 8 หมูสองหัว สำหรับหมูตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับแมวตัวที่พูดไปเมื่อกี้เลย เนื่องจากการแบ่งตัวของเซลล์ที่เกิดความผิดปกติทำให้ลูกหมูที่ออกมามีสภาพแบบนี้ แต่โชคร้ายที่มันมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ไม่ถึง1สัปดาห์ก็ตายลงนั่นเอง อันดับที่ 7 งูขาเดียว นี่อาจจะบ่งบอกได้ว่างูนั้นเคยมีขามาก่อน โดยเจ้างูที่เห็นในรูปนี้ถูกพบในประเทศจีน ซึ่งถูกพบโดยหญิงชราคนหนึ่ง แต่น่าเสียดายที่มันถูกคนที่เจอตีตาย เพื่อที่จะเก็บซากมันเอาไว้นั่นเอง โดยเจ้างูที่เราเห็นนี้มีลักษณะคล้ายกับมีขาที่เหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานงอกออกมา แต่มันงอกออกมาเพียงแค่ขาเดียวเท่านั้น ซึ่งหลายๆคนคิดว่านี่อาจจะเป็นวิวัฒนาการการกลายพันธุ์ย้อนกลับของงูตัวนี้ ซึ่งมีโอกาสพบเจอได้น้อยมากๆนั่นเอง อันดับที่ 6 นกยูง2สี ขนของนกยูงนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับการนำมาทำเป็นเครื่องประดับ และถ้าเกิดเป็นนกยูงเผือกแล้วล่ะก็ มันก็จะยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นไปอีก แต่มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนี่สิครับ ที่จะเกิดนกยูงเผือก และที่มีโอกาสเกิดยากกว่านกยูงเผือกนั่นก็คือนกยูงที่มีครึ่งหนึ่งเป็นเผือก และอีกครึ่งก็เป็นนกยูงปกตินั่นเอง ซึ่งหากเจอแบบนี้บอกเลยว่าราคาของมันนั้นคงไม่ต้องพูดถึง อันดับที่ 5 รอตไวเลอร์ด่างขาว อาการด่างขาวสำหรับในสุนัขนั้นค่อนข้างเกิดยากมาก ซึ่งอาการนี้เกิดจากความผิดปกติในการสร้างเม็ดสีในขนและผิวหนังในส่วนต่างๆที่ไม่สม่ำเสมอ และโรคนี้ก็ยังไม่มีวิธีที่จะรักษาอีกด้วย อันดับที่ 4 The Montauk Monster เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 2008 ที่ชายหาดแห่งหนึ่งในนิวยอร์ก เมื่อมีการพบซากของสัตว์ปริศนาที่ไม่มีใครรู้จัก ซึ่งมันได้ถูกพัดมาเกยตื้นบนชายหาดแห่งนี้ ด้วยสภาพร่างกายที่มีสีผิวเป็นสีฟ้า เขี้ยวยาว หูสั้น ทำให้นักวิเคราะห์ต่างเดากันไปต่างๆนานา บางคนก็ว่าเป็นสัตว์ที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ บางคนก็พูดว่าอาจจะเป็นซากของสุนัขอะไรพวกนี้ที่ถูกถลกหนังออกมาเพื่อทำอะไรบางอย่าง ซึ่งจะยังไงก็แล้วแต่มันก็ดูน่ากลัวและสยดสยองไม่น้อย อันดับที่ 3 หมูยักษ์ ในปี 2007 มีครอบครัวเกษตรกรได้ทำการสังหารเจ้าหมูยักษ์ที่มีน้ำหนักกว่าครึ่งตันลง แล้วได้โพสต์รูปลงในสื่อโซเชียลมีเดีย และได้เป็นที่พูดถึงว่าหมูอะไรถึงใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งมันถูกตั้งฉายาว่าพิกซิลล่า ซึ่งน่าจะคล้ายๆกับสัตว์ประหลาดในหนังอย่างก็อดซิลล่า นักวิทยาศาสตร์ต่างพากันบอกว่าเจ้าหมูตัวนี้เป็นหมูสายพันธุ์ปกติ แต่อาจจะมีการผิดปกติทางด้านพันธุกรรมที่ทำให้ร่างกายของมันขยายใหญ่จนถึงขนาดนี้ อันดับที่ 2 งูกะปะผิวย่น อาการผิดปกติในงูกะปะตัวนี้คือมีผิวหนังที่ย่นไม่มีเกล็ด ซึ่งปกติแล้วงูกะปะเป็นงูสายพันธุ์ที่มีเกล็ด แต่ตามภาพที่เห็นตัวนี้มันเกิดการกลายพันธุ์ที่น่าจะมาจากความผิดปกติทางพันธุกรรม ซึ่งเคสแบบนี้เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากมาก อันดับที่ 1 งูสองหัว เจ้างูที่เห็นนี้เป็นงูสิงหรือ Rat Snake ซึ่งภาพที่เห็นมันเกิดมาพร้อมด้วยอาการผิดปกติที่มองด้วยตาก็รู้ว่ามันมีสองหัวในร่างเดียวกัน แต่เจ้าตัวนี้มันค่อนข้างพิเศษ และสิ่งที่ทำให้มันพิเศษกว่างูสองหัวทั่วไปก็คือ เจ้างูตัวนี้นั้นแม้จะมีร่างกายเดียวกัน แต่มันก็มีอวัยวะเพศ2อันในร่างเดียวกัน คือตัวผู้และตัวเมีย และมีอายุกว่า 9 ปี ซึ่งถือว่ามีอายุยืนเลยทีเดียวสำหรับสัตว์ที่มีสภาพแปลกประหลาดแบบนี้ ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ